สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ ก็จะ วันนี้นะครับก็เป็นช่วงของปลาย เดือนนะครับของเดือนสิงหาคมนะครับผมแต่วันนี้จะเน้นหนักไปเรื่องของราศีกลุ่มไหนบ้างนะครับมีเฮ ด้านเรื่องของโชคนะครับมีเฮมากสุดนะครับแต่ผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด3กลุ่ม นะครับใน1กลุ่ม นะครับจะมี4ราศีนะครับ จะแบ่งกลุ่มทั้งหมด3กลุ่มนะครับเฮน้อยหน่อย เฮระดับกลางแล้วก็มีเฮระดับมากนะครับผมเกี่ยวกับด้านของโชคนั่นเองในช่วงของต้นเดือนที่จะถึงนี้คือเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะครับแต่ท่านใดนะครับอยากเป็นกำลังใจให้ผมและท่านก็จะได้แนวทาง เรื่องของเลขมงคลในช่วงของต้นเดือนหน้านั่นเองนะครับคือทั้งท่านขอให้พิมพ์คอมเมนต์หรือพิมพ์เข้ามาว่าท่านเกิดราศีใดบ้างและก็พิมพ์ ข้อความที่2ว่าอะไรก็ได้ว่าขอขอบคุณหรือซินแสหลี่หมงก็ได้นะครับก็พิมพ์เข้ามาอย่างน้อยๆสักคนละเพื่อเป็นการสนับสนุนผมด้วยนะครับและ ท่านก็มารับเลข มงคลในช่วงของต้นเดือนที่จะถึงนี้ ได้นะครับแต่ต้องไปทักใน inbox ในเพจผมนะครับ ก็เดี๋ยวกำลัง รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะพยากรณ์แล้วนะครับเดี๋ยวสักระยะหนึ่งเดี๋ยวจะกำลังจะพยากรณ์นะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนใดนะครับก่อนที่จะรับการฟังพยากรณ์ในครั้งนี้นะครับผมก็ ขอสวัสดีและขอขอบคุณนะครับที่ทุกท่านเข้ามาติดตามผมมาโดยตลอดนะครับก็ขอเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผมซินแสหลี่หมงนะครับก็ รับพยากรณ์หรือดูดวงนะครับหลายศาสตร์ด้วยกันท่านใด อยากจะดูดวงกับผมหรือจะให้ผม แนะนำสิ่งต่างๆในการแก้ ปัญหาในดวงชะตา นะครับก็ไปทักใน inbox ในเพจนะครับหรือก็ทักเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะครับว่าอยากจะมีความประสงค์อยากจะ ดูดวงกับผมนะครับผมก็รับดูดวงและพยากรณ์ในเรื่องของวันเดือนปีเกิดนะครับลายมือโหงวเฮ้งไพ่ยิปซีจิตใบไม้นะครับผมรวมไปถึงเกี่ยวกับจัดฮวงจุ้ยและก็เสริมที่อยู่อาศัยและก็เสริมที่ทำงานด้วยนะครับ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องของความเชื่อและเรื่องของพุทธคุณพระเครื่องด้วยบางท่านบ้านใด มี วัตถุมงคลนะครับแต่ไม่รู้ว่าวัตถุมงคลนี้มีคุณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พุทธคุณด้านของอะไรเราก็รับ ผมก็รับตรวจด้วยเช่นกันนะครับว่าเด่นไปด้านของอะไรเช่นเมตตามหานิยมคงกระพันชาตรีนะครับแคล้วคลาด หรือเกี่ยวกับเรื่องของ ความมีเสน่หา ก็ได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยความเชื่อถ้าเชื่อแล้วไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนไอ้ตรงนี้เราก็ต้องพิจารณาดีๆคือคนเราถ้ามันเป็นแรงบันดาลใจก็ไม่มีปัญหานะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลนะครับเหมือนการฟังพยากรณ์หรือดูดวงเนี่ยก็เป็นแค่ไกด์ไลน์เป็นแค่องค์ประกอบไม่ได้เป็นหมดทุกอย่างของชีวิตเราตัวเราเนี่ย 90% ดวงชะตาเป็นแค่ส่วนเล็กๆไม่ถึง 10% นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ความ พอใจแต่ละบุคคลนะครับ แต่ถ้าท่านใดอยากจะได้เลขมงคล หรือเป็นแนวทางในช่วงของต้นเดือนที่จะถึงนี้นะครับก็คือเดือนกันยาที่จะถึงเนี้ย คุณก็พิมพ์เข้ามานะครับพิมพ์เข้ามาว่าคุณเกิดราศีอะไร นะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่าขอบคุณก็ได้หรือพิมพ์ชื่อผมก็ได้นะครับว่าซินแสหลี่หมงก็ได้นะครับท่านก็ไปทักใน inbox ในเพจผมนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับแต่ถ้าท่านใดมีความประสงค์อยากจะดูดวงหรือพยากรณ์เป็นการส่วนตัวก็ add ID Line เข้ามาหรือก็มาทัก ในเพจก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกำลังจะเริ่มแล้วนะครับท่านใดตามไม่ทันจริงฟังดูย้อนหลังได้นะครับ ถ้ายังไงก็ขอกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ก็ขอให้พิมพ์กันเข้ามานะครับก็เหมือนเป็นการสนับสนุนผมด้วยนะครับในการเขาเรียกว่า เป็นการสนับสนุนในเรื่องของช่องทาง เกี่ยวกับเรื่องของเพจของผมนะครับก็พิมพ์เข้ามาสักนิดหนึ่งได้ก็จะดีนะครับ เพราะว่าเป็นการกระตุ้นเพจนั่นเองนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ พิมพ์กันเข้ามานะครับ พิมพ์อะไรก็ได้นะครับที่เกี่ยวกับ มีความประสงค์อยากจะพิมพ์ก็พิมพ์เข้ามายิ่งพิมพ์เยอะผมก็ยิ่งดีใจนะครับแต่ขอให้เป็นคำสุภาพนะครับเพราะว่าเรื่องของระบบต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็พิมพ์กันเข้ามานะครับ แต่พอพิมพ์เสร็จปุ๊บคุณก็ไปทักใน inbox ว่ามีความประสงค์อยากจะได้เลขมงคลเดี๋ยวผมก็จะให้เป็นแนวทางในช่วงของต้นเดือนที่จะถึงนี้นะครับตอบช้าแต่ก็ตอบหมดนะครับ พิมพ์กันเข้ามานะครับ เอาละ ผมกำลังจะเริ่มจากกลุ่มแรกเฮน้อยสุดก่อนนะครับก็คือมีเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์ มีโชคน้อยสุดนั่นเองนะครับมีเฮน้อยนะครับก็อยู่ราวๆ30 ถึง 40% ในช่วงของต้นเดือนกันยาที่จะถึงนี้นะครับ กลุ่มแรกเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกไปจะ1กลุ่มจะมี4ราศีนะครับ4ราศีนะครับ กลุ่มแรกเปอร์เซ็นต์ที่ได้เฮน้อยที่สุดนะครับหรือได้เฮ อยู่ราวๆ 30-40% แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ความ ตั้งใจของแต่ละคนด้วยบางคนก็มีจิต แรงกล้าก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ ลาภใหญ่ก็ได้อะไรทำนองนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ความเชื่อ อยู่ดีนะครับผมเอาละ กลุ่มแรกเนี่ยนะครับ จะมีราศีเมถุนนะครับราศีมีนราศีกันและราศีกุมนะครับทวนอีกรอบนึงนะครับมีเฮน้อยสุดนะครับราศีเมถุนและราศีมีนราศีกันและราศีกุมนะครับแต่ใน ทั้งหมดกลุ่มนี้จะมี1ราศีที่โดดเด่น เพิ่มขึ้นมาอีก 10% นะครับคือโดดเด่นที่สุดในกลุ่มนี้นะครับ ก็คือราศีมีนนั่นเองนะครับราศีมีนนะครับแต่นอกเหนือจากเกี่ยวกับเรื่องของโชคนะครับในช่วงของต้นเดือนที่จะถึงเนี้ยนะครับจะมีเรื่องความคิดมากเรื่องของงานด้วยอันนี้อาจจะซอยย่อยให้นิดนึงตอนนี้คุณมีเรื่องความกังวลเรื่องของงานเรื่องทำให้คุณจุกจิกกวนใจคือมีเรื่องแก้ปัญหาในที่ทำงานขอให้ตอนนี้ในเรื่องของสัปดาห์นี้นะครับในกลุ่มเนี้ย ขอให้คุณ พยายามอยู่ในสติให้มากเพราะคุณจะมีเรื่องจุกจิกในที่ทำงานบางครั้งอาจจะหาปัญหามาให้เราแก้นะครับเราก็ต้องพยายามฝึกสติให้มากบางทีก็โดนเป่าหูโดนกลั่นแกล้งอันนี้ก็ขอให้ท่านนะครับอยู่ในสติให้มากทำให้ใจเย็นและบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องพิถีพิถันไม่เช่นนั้นไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ย ถ้าเราเป็นประเภทแบบว่า ขอไปทีคือทำแบบรีบร้อนอ่ะไม่ได้เราต้องทำแบบละเอียดรอบคอบและงานเราจะออกมาดีนั่นเองในเรื่องของการทำงานมันจะไปเด่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการทำงานนั่นเองนะครับกลุ่มนี้ แต่โดดเด่นที่สุดก็คือราศีมีนนะครับทวนอีกรอบนึงนะครับก่อนที่ผมจะข้ามกลุ่มนี้ไปก็คือมีราศีเมถุนราศีมีนราศีกันและราศีกุมนะครับแต่โดดเด่นที่สุดก็คือราศีมีนนะครับอยู่ราวๆ 40% ได้เฮ มากสุดในกลุ่มนี้นะครับผมเป็นกลุ่มที่มีเฮน้อยที่สุดนะครับอยู่ราวๆ 30-40% นะครับวิธีเสริมดวงนะครับให้ไปวัดที่มีแหล่งธรรมชาติเยอะๆหรืออยู่ในจุดที่มีวัดที่มีต้นไม้เยอะๆและจะดี นะครับไปสักการะไปทำบุญดวงคุณจะมีเกณฑ์จะเปิดและจะมีโชคกับเด็กเล็ก นะครับกับเด็กเล็กนะครับลองดูนะครับอันนี้ก็ต้องไปพิจารณากันอีกทีหนึ่งแต่กับบริวารที่เป็นเด็กเล็กที่ไม่ถึงอายุ5ขวบอาจจะให้โชคกับท่านได้อันนี้เป็นเรื่องของดวงชะตานะครับ โอเคแหละผมขอผ่านกลุ่มแรกไปนะครับมีเฮน้อยสุดก่อนนะครับเข้ากลุ่มที่2แล้ว กลุ่มที่มี เฮระดับกลางๆนะครับกลางๆและนะครับ กลุ่มนี้นะครับ จะมีทั้งหมด4ราศีนะครับกลุ่มระดับกลางๆนะครับก็คือราศีพิจิกราศีธนูราศีสิงห์และราศีตุลนะครับทวนอีกรอบหนึ่งนะครับราศีพิจิกราศีธนูราศีสิงห์และราศีตุลนะครับ แต่โดดเด่นที่สุดนะครับในกลุ่มนี้นี่ระดับกลางๆนะครับ 40-50% ได้เฮนะครับในช่วงของต้นเดือนที่จะถึงนี้ก็คือ ราศีสิงห์นะครับในช่วงของต้นเดือนที่จะถึงนี้นะครับมากที่สุดในกลุ่ม ระดับกลางๆนะครับได้เฮระดับกลางมากที่สุดในกลุ่มนี้ก็คือราศีสิงห์นะครับ กลุ่มนี้เนี่ยจะมีเรื่องโดดเด่นนอกเหนือเกี่ยวกับเรื่องของโชคนะครับในช่วงของต้นเดือนที่จะถึงนี้ ถ้าตอนนี้ ถ้าจะเป็นเรื่องดีสำหรับคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ชอบคุณแต่ต้องบอกว่าโสดนะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนมีคู่อยู่แล้วต้องระมัดระวังหน่อยความเขาเรียกความมีเสน่หาของคุณจะทำให้เกิดปัญหาเข้าใจผิดกับคู่คุณได้เพราะว่ามันจะมีคนเข้ามาแอบปลื้มเราชอบเราแล้วท้ายสุดแฟนเราเนี่ยจะกลายเป็นกระทบกระทั่งกับเราได้นะครับแต่ถ้าเป็นคน โสดอยู่กับดีนะครับแต่ถ้าคนมีคู่อยู่แล้วอาจจะเป็นการเข้าใจผิดกับแฟนเราเพราะว่าช่วงนี้คุณจะเป็นคนเนื้อหอมนิดนึงเป็นคนที่มีเสน่ห์นิดนึงเวลาไปคุยอะไรกับใครก็จะมีคนหลงชอบเราได้นะครับก็เดี๋ยวมันจะกลายเป็นหึงหวงเกิดขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง คุยกับแฟนก่อนนะครับว่าบางทีเธอต้องเข้าใจฉันนะฉันจะต้องไปเจอกับเพศตรงข้ามไปคุยงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องพิถีพิถันกันนิดนึงนะครับวิธีเสริมดวงในกลุ่มนี้ให้ไหว้ท้าวเทพสุวรรณนะครับอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อนะครับเป็นถ้าเกิดท่านมีความศรัทธา อะไรก็ไหว้อย่างนั้นก็ได้แต่อันนี้เป็นการแนะนำในช่วงของเวลานี้นะครับไหว้ท้าวเทพสุวรรณหรือพระราหูก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อของแต่ละบุคคลกันไปนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับคิดดีทำดีด้วยนะครับและจะได้ดีนะครับ กลุ่มนี้โดดเด่นที่สุดก็คือราศีสิงห์นั่นเองนะครับแต่เรื่องของเสน่หาเนี่ยมันเป็นไปได้2มุมนะครับอย่างที่บอกไปนะครับกลุ่มนี้ก็แนะนำการเสริมดวงแล้วนะครับก็ ขอผ่านกลุ่มนี้ไปแต่ถ้าท่านใดตามไม่ทันจริงฟังดูย้อนหลังได้นะครับ ท่านใดนะครับอยากจะได้เลขมงคลเพื่อเป็นแนวทางในช่วงของต้นเดือนที่จะถึงนี้นะครับก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาหรือพิมพ์เข้ามาว่าท่านเกิดราศีอะไรและคอมเมนต์ที่2ให้พิมพ์คำว่าขอขอบคุณหรือชื่อผมก็ได้หรืออะไรก็ได้พิมพ์เข้ามานะครับยิ่งหลายข้อความได้ยิ่งดีก็เป็นการสนับสนุนในเพจผมด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณณตรงนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณณตรงนี้นะครับ พิมพ์อะไรเข้ามาก็ได้นะครับขอเป็นการสนับสนุนเพจของผมนั่นเองนะครับ แต่ถ้าท่านใดอยากจะ ดูดวงกับผมก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เราก็จะมีวิธีการแนะนำการเสริมดวงแต่เราต้องเสริมดวงจาก ใจเราก่อนนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับกำลังใจของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเพราะว่าเราต้องอยู่กับตัวเรา นะครับแต่ส่วนอื่นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นองค์ประกอบรองนะครับ เอาละ เข้าสู่กลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับกลุ่มสุดท้ายนี่ได้เฮมากที่สุดนะครับในช่วงของต้นเดือนที่จะถึงนี้นะครับ อยู่ราวๆ 6-70% นะครับกับราศีทั้งหมด4ราศีที่จะกล่าวต่อไปนี้นะครับ และก็จะมีเรื่องเด่น อีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยนะครับจะมีราศีกรกฎ ราศีพฤษภราศีเมษและราศีมังกรนะครับราศีกรกฎราศีพฤษภราศีเมษและราศีมังกรนะครับ โดดเด่นที่สุดนะครับก็คือราศีกรกฎนั่นเองนะครับในช่วงของต้นเดือนที่จะถึงนี้นะครับอยู่ราวๆ 70% ในเรื่องของได้เฮมากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องของโชคนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของแต่ละบุคคลด้วยนะครับและก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่โดดเด่นถ้าใน4ราศีนี้นะครับ เป็นคนนะครับเป็นผู้ที่แบบว่าขยันและมีไฟในการทะเยอทะยานในเรื่องของหน้าที่การงานถ้าท่านใดยิ่งมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับแล้วทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับท่านจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จที่ท่านตั้งใจเอาไว้นะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับและท่านจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานถ้าท่านใดคิดจะขยับขยายทางการงานก็เป็นไปได้ออกมาด้วยดีนะครับแต่ต้องขยันนะครับอาจจะเหนื่อยเยอะแต่ก็คุ้มค่านะครับ วิธีเสริมดวงในกลุ่มนี้นะครับให้ไปหาวัดนะครับที่รับบริจาคช่วยเหลือเกี่ยวกับวัว กระบือ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เหมือนเราไปช่วย ไถ่วัวไถ่ควายอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือเป็นการให้อาหารก็ได้บริจาคอาหารก็ได้หรือวัดที่ต้องการบูรณะสันฐานก็ได้หรือกำลังจะสร้างอุโบสถหลังใหม่ก็ได้ให้เราไปสักการะไปช่วยเหลือเรื่องของบริจาค ไปช่วยในเรื่องของปัจจัยนะครับหรือถ้ามีแรงมีกำลังก็ไปช่วย กวาดลานวัดหรือไปช่วยเหลือทำความสะอาดวัดดวงเราก็จะเปิดด้วยนะครับถ้ามีโอกาสนะครับเพราะว่าถ้าเป็นวันธรรมดาอย่างนี้บางท่านก็คงจะไม่ค่อยมีเวลานะครับก็แนะนำว่า ไปเขาเรียกว่าไปสักการะไปทำบุญ น่าจะสะดวกกว่านั่นเองนะครับแต่โดดเด่นที่สุดในกลุ่มนี้นะครับ ก็คือราศีกรกฎนั่นเองนะครับแต่ทวนอีกรอบนึงนะครับในกลุ่มนี้จะโดดเด่นที่สุดในเรื่องของเฮมากที่สุดนะครับก็คือราศีกรกฎราศีพฤษภราศีเมษและราศีมังกรนะครับแต่โดดเด่นที่สุดและได้เฮมากที่สุดเลยนะครับในทั้งหมด12ราศีนี้ก็คือราศีกรกฎนั่นเองนะครับก็ผมนะครับซินแสหลี่หมงนะครับก็พยากรณ์ครบทุกกลุ่มครบทุกราศีแล้วนะครับถ้าท่านใดนะครับ อยากจะ เป็นกำลังใจให้ผมก็ช่วยพิมพ์เข้ามาแต่ถ้าท่านใดนะครับอยากจะ ปรึกษา เรื่องของดวงชะตาของท่านนะครับก็แอดไลน์เข้ามาได้หรือทักเข้าไปใน inbox ในเพจผมได้นะครับ ก็ยังไงนะครับก็ขอทุกท่านนะครับก่อนที่ผมจะจบการพยากรณ์ในครั้งนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ คิดหวังสิ่งใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับแต่ท่านต้องกระทำดีด้วยแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ขอให้ท่านมั่นใจในตัวเองให้มากที่สุดนะครับว่าเราทำดีและเราต้องให้กำลังใจกับตัวเราเองด้วยนะครับขอให้ทุกท่านนะครับ ดวงดีดวงเฮงกันทุกท่านนะครับในช่วงของต้นเดือนที่จะถึงนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันมากๆนะครับผมนะครับซินแสหลี่หมงนะครับไว้โอกาสหน้าผมมีเวลาก็จะกลับมาพยากรณ์แบบนี้อีกนะครับขอทุกท่านโชคดีมีความสุขกันมากๆนะครับครับสวัสดีครับ